สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามประสา Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวที่วัดเขาตะแบกนะครับ เป็น แลนด์มาร์คจุดใหม่ของเมืองชลบุรีนะครับ เป็นสกายวอล์กนะครับผมเป็นบันไดสะพานกระจกนะครับผมที่เพิ่งเปิดใหม่ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ แล้วก็ มาดูกันว่าสะพานที่เพิ่งเปิดใหม่เป็นสะพานกระจกที่เรียกว่าสกายวอล์กนี้ รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็ในระหว่างที่เราเดินขึ้นไปนะครับ เราจะมีความรู้สึกแบบไหนนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับผม ไปดูกันเลยครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างพื้นที่สกายวอล์กแล้วนะครับ
มีบัตรแล้วเชิญนะครับ เหลือเฟือนะครับ
บรรยากาศรอบๆนี้ครับ จำหน่ายบัตรอยู่ตรงนี้ป่ะ อันนี้คือจุดจำหน่ายบัตรนะครับ จุดจำหน่ายบัตรขึ้นสะพานกระจกหรือสกายวอล์กนะครับ คนละท่านละสี่สิบบาทนะครับ หลังจากที่เราซื้อบัตรก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือเป็นเป็นคีย์การ์ด เป็นบัตรเป็นคีย์การ์ดนะครับ
ขยะนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องมาใส่ถุงเท้านะครับ
ครับแล้วก็ขยะที่ชนิดนะครับ พี่ผมเดินไปเก็บหลอดให้นะครับหลอดน้ำดื่มก็อย่าทิ้งไว้บนพื้นกระจกนะครับจะสกปรกนะครับ
ที่เขา เตรียมไว้ให้
นะครับ แล้วก็ตามทางเดินนั้น
อันนี้เราก็ใส่ อ่าเป็นถุงรองเท้าผ้านะครับที่ที่ ที่นี้เตรียมไว้ให้ไว้นะครับ
ตามสะดวกนะครับตามสะดวกนะครับวันนี้ไม่ไม่มีสองนาทีสามนาทีนะครับ ไม่ต้องกลัว ครับเชิญเลยครับ ขอบัตรคืนเลยครับ ระวังอุปกรณ์แบบนี้หล่นโดนพื้นกระจกนะครับต้องดูแลอย่างดีนะครับจะเกิดความเสียหายท่านรับผิดชอบนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
อันนี้
ในปกติมีคนไม่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เหรอ
เช้านี้ก็มีคนมาเยอะนะครับ
พูดเล่นพูดเล่น
อันนี้คือเป็น ด้านล่าง ครับเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเล่น
ก็
โอ
มีแอบมีขาสั่นอยู่นะครับเพื่อนๆ
้ อย่างนี้ผมไม่พูดหรอก
มันตอนที่เราเดินแอบมีความรู้สึก
เออ
วิววิว
เออ เพิ่งเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ห้าเป็นทางการนะครับครับครับเชิญครับเชิญครับถุงเท้าเรียบร้อยนะครับระวังสิ่งของตกหล่นนะครับ ไม่ต้องกวาดครับถือติดไปเลยแล้วเดี๋ยวเดินตรงไปแล้วออกทางด้านนู้นเลยครับทางออกด้านนู้นนะครับไม่ต้องย้อนมาแล้วนะครับออกเข้าออกทางเดียวนะครับ ครับ จะมองเห็นป้ายชี้ ครับเดินข้าง ครับ
โอ้ย
ศาลพระหลวงพ่อนะครับ นะครับก็จะเห็นลูกศรที่ทางออกนะครับ ครับท่านทุกท่านที่เพิ่งมานะครับเมื่อพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
อันนี้ ถ้าเกิดใคร ใจถึงมองด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆ
เชิญเข้าได้เลยนะครับ มีต้องมีคีย์การ์ดก่อนนะครับ เดินไปที่ร้านค้าสวัสดิการนะครับไปนิดเดียวนะครับมองเห็นร้านค้าอยู่นะครับ
ระยะ ทางความยาวของกระจกอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับแต่ว่าตอนนี้
ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
ขาสั่นมาก ขาสั่นไปไม่ได้แล้ว คนก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้วนะครับ ในวันที่เป็นวันหยุดแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะก็จะจำกัดรอบละหนึ่งร้อยท่านนะครับแต่ว่า รอบหนึ่งร้อยท่านแล้วก็จะมีเวลาจำกัดแต่ว่า
ทางออกด้านโน้นนะครับก่อนออกนะครับอย่าลืม
วันนี้ผู้คนยังไม่ได้เยอะมากนะครับก็เลยอาจจะ
ถอดถุงเท้าคืนวัดด้วยนะครับแล้วก็ถ้าท่านใด
เจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่าไม่จำกัดเวลา
ยังไม่ส่งคืนบัตร
นะครับแต่ก็สำหรับตัวผมก็ไม่กล้าเดินเยอะนะผมกลัว
อิเล็กทรอนิกส์คีย์การ์ดนะครับ ให้นำมาคืนเราด้วยนะครับเพราะทางวัดต้องจัดซื้อมานะครับกลัวบัตรหายแล้วจะไม่พอใช้นะครับ
ฮะ
ครับเมื่อวานนี้
นี่ครับเราเดินแล้ว
มีคนเข้าใจผิดนะครับว่า การ์ดหมดนะครับมาติดต่อร้านสวัสดิการแล้วบอกการ์ดหมด คือการ์ดหมดจริงๆนะครับหมดตามจำนวนรอบนะครับห้าร้อยใบ มีการจับจองจนหมดนะครับจองเพื่อเข้าคิวนะครับ
นี่ครับ
เราก็เลยต้องรอการ์ดที่จะไปในรอบต่อไปเพื่อนำไปจำหน่ายต่อนะครับก็เลยเกิดการเข้าใจผิดก็เดินทางกลับมาหลายท่าน นะครับส่วนนี้เลยแนะนำมาว่าวันนี้ให้มาวันธรรมดานะครับก็จะสะดวกสบายนะครับ
บรรยากาศรอบๆสกายวอล์กนะครับ
เสาร์อาทิตย์ทุกคนก็อยากจะมาเที่ยวมาเยือนนะครับวัดเขาตะแบกเรานะครับมา
อยากจะบอกเพื่อนๆมากว่าตอนนี้ ขาสั่นมาก เป็นคนที่มี
ดื่มด่ำบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่งดงามอากาศที่
ที่กลัวความสูงนะครับ
สบายผ่อนคลายนะครับปลอดโปร่งโล่งนะครับพื้นที่กว้างขวางนะครับ
บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นสไตล์นี้
พื้นที่ธรรมชาติ
มันจะมีความรู้สึกต่างจากที่เราขึ้นเครื่องนะครับ บอกเลยว่า ขาสั่นครับ ขาสั่นมากๆ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้น อันนี้เป็นบรรยากาศบนสกายวอล์กนะครับ เพื่อนๆเห็นกระจกไหมครับนี่คือกระจก นี่ครับ อ่า ช่วงเช้า มันจะแสบตาหน่อยนะครับเพราะว่าแสงแดดกำลังขึ้น ครับ อันนี้เป็นวัดใจนะครับหลายๆคนถ้าเกิดใครที่ชอบความสูงนะครับใครไม่กลัวความสูงนี่ก็คือถือว่าโอเคเลยแต่สำหรับคนที่กลัวความสูงนะครับ ไม่แนะนำนะแล้วก็สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจไม่แนะนำนะครับระวัง โอเคปะอันนี้แดดมาแล้วเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆเดินไปจุดนู้นเดินไปเรื่อยๆนะครับ ระยะระยะทางของเอ่อกระจกนี้จะอยู่แค่ห้าสิบเมตรนะครับแต่ความสูงจากพื้นอยู่ประมาณ เท่าไหร่ผมจำถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
Sorry ass D J. Sorry ass D J. Sorry ass D J. Sorry ass D J.
นี่ครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดแบบอากาศเย็นๆน่าจะสบายมากเลย
ซ้ายมือท่านนะครับร้านจำหน่ายคีย์การ์ดนะครับ ก็มีทุกชั้นนะครับซื้อกันก่อนนะครับ
เดินไม่ไหว <laughs>
นะครับ
ใช่จะถ้าจะมีหมอกเนาะถ้ามีหมอก
ตลาดนะครับเป็น
โอ้ยทั้งๆที่มันก็เป็นพื้นที่ธรรมดาที่เราเดินได้แต่เราก็ไม่กล้าเดินกันเนาะ
นะครับถ้าสะดวกที่ไปเลยก็ไม่ต้องย้อนมานะครับ ผมกลัวท่านลืมนะครับเมื่อวานมีลืมเสื้อมาหนึ่งท่านนะครับประกาศหาก็ไม่เจอตัวนะครับ ยินดีด้วยนะครับทุกท่านที่อยู่บนสกายวอล์กเอ่อสกายวอล์กวัดเขาตะแบกวันนี้นะครับ เป็นวันโชคดีนะครับ ที่มาวันธรรมดาอย่างนี้นะครับ
ได้แล้วใช่ไหม
สวมถุงเท้านะครับสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับตอนนี้มี สายลับนะครับตาขาวมีสายลับมาจับจ้องมองเราอยู่นะครับเราต้อง อยู่ในขั้นตอนมาตรการของสบคนะครับป้องกันการระบาดของไวรัสโควิดนะครับ
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นทางที่ออกไปแล้วนะครับ นี่ครับทางออกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ผมแนะนำให้มาช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าเลยนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าๆนี้จะไม่มีคนนะครับ คนจะน้อยนะครับผมแล้วก็อากาศก็จะดีนะครับ ถ้ามาตอนสายๆคนจะเยอะแล้วก็ถ้าเกิดในสภาพ อากาศปกตินี่จะร้อนนะครับผม มีต้นมะกอกด้วยครับมะกอกเต็มเลย อ่า อันนี้ต้นมะกอกนะครับ ไม่มีใบเลยมีแต่ลูก อันนี้คือทางเดินลงจากสกายวอล์กนะครับ มีทางเดินลงทางเดียวนะครับ อันนี้คือทางที่ใช้เดินเราเดินขึ้นไปนะครับผม เดินไปจนขึ้นเขานู้นแล้วก็ไปลงสกายวอล์กแล้วก็มาลงตรงนี้นะครับ
S D J.
สำหรับคลิปนี้ลาไปพร้อมบรรยากาศบนสกายวอล์กและบรรยากาศรอบๆวัดเขาตะแบกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครั บ
S D J.